สวัสดีนักอ่านและนักเขียนที่น่ารักทุกๆคนจ้า มาแล้วมาแล้วกับนิยายแนวพ่อแง่แม่งอนที่น่ารักและก็สนุกมากๆ โดยเฉพาะนักอ่านที่ชื่นชอบแนวพระเอกปากไม่ตรงกับใจแล้วแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยพอพระเอกของเราปากไวแต่ใจละนิดเดียวเองทุกคน อย่ารอช้ามาฟังรีวิวนิยาย by การัญญะกับนิยายรักเรื่องนี้เลยจ้า แอบร้ายให้รักล้ำลึกผลงานการรังสรรค์นิยายสุดน่ารักจากคุณนักเขียนหนึ่งนิทรา แอบร้ายให้รักล้ำลึกเป็นเรื่องราวของหญิงสาวนามว่ามาริสาที่เธอต้องมาสูญเสียมารดาไปอย่างกระทันหัน แต่ว่าแม่ของมาริสานั้นทิ้งหนี้ก้อนโตที่ตนเองนั้นได้ไปหยิบยืมมาจากดนัยลูกชายคนโตของตระกูลดังที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมและการท่องเที่ยว ด้วยเพราะพินัยกรรมของแม่เธอดันระบุไปว่าการที่เธอจะได้ทรัพย์สินมานั้น เธอจะต้องแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนกับดนัยซึ่งหากว่ามาริสาไม่ยินยอมเนี่ยเธอก็จะไม่ได้ทรัพย์สินสมบัติอะไรจากแม่เธอเลย มาริสาจึงจำเป็นที่จะต้องยอมแต่งงานกับดนัยชายหนุ่มแปลกหน้าที่เธอนั้นไม่รู้จัก แต่ความจริงแล้วเนี่ยดนัยกับมาริสาเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วมันก็ดันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ดนัยเนี่ยจำฝังใจกับคำสัญญาที่ว่าโตขึ้นนั้นมาริสาจะแต่งงานกับพี่ดนัยคนนี้เท่านั้น แต่การกลับมาเจอกันในครั้งนี้เนี่ยทำให้หนุ่มดนัยเนี่ยแปลกใจมากๆ เพราะว่ามาริสาดันจำตนเองไม่ได้ มันเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีแต่เพียงดนัยเท่านั้นที่ยังคงต้องการแต่งงานกับมาริสา และก็เพราะว่ามาริสานั้นดันจำดนัยไม่ได้ส่วนดนัยเองก็ฟอร์มจัด แกล้งทำเป็นพูดว่าตนเองนั้นไม่ได้อยากแต่งงานกับมาริสา แถมยังคอยจิกกัดว่าร้ายมาริสาอยู่เสมออีกด้วย พอตัวเองพูดร้ายว่าร้ายน้องไปก็เอามานั่งคิดมากว่าตัวเองว่าน้องแรงไปหรือเปล่า ใจพ่อพระเอกเรื่องนี้นะมันไม่แข็งอย่างที่ปากพูดหรอกนะทุกคน เพราะแท้ที่จริงแล้วพ่อหนุ่มดนัยคนนี้เนี่ยคลั่งรักน้องแทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว บอกเลยว่าอ่านนิยายเรื่องนี้แล้วก็ให้เอ็นดูพ่อพระเอกอย่างดนัยเนี่ยไม่ไหวแล้วจ้า การัญญะรับรองเลยว่าใครที่อ่านเรื่องนี้แล้วเนี่ยจะต้องวางเรื่องนี้ไม่ลงแน่นอนจ้า ที่สำคัญเรื่องนี้เนี่ยคุณนักเขียนใจดีเปิดอ่านให้ฟรีที่แอปรีดอะไร หรือหากว่าใครอยากอุดหนุนเนี่ยคุณนักเขียนก็มีอีบุ๊กวางจำหน่ายแล้วด้วยนะจ๊ะ แอบกระซิบว่าคุณนักเขียนจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษถึงวันที่ 19 พฤษภาคมนี้นะจ๊ะ เรื่องนี้นะอ่านแล้วพูดสั้นๆได้เลยว่าน่ารักมากๆ โดยเฉพาะพ่อพระเอกดนัยของเราเนี่ยปากยางใจยางสุดๆ ตัวเองอยากแต่งงานกับน้อง แต่พอน้องจำตัวเองไม่ได้เนี่ยก็มาปากเสียปากร้ายใส่ แต่ยายน้องมาริสานี่ใช่ว่าจะเป็นคนยอมคนซะที่ไหนล่ะก็สู้กลับเท่านั้นละจ้ะทุกคน เป็นนิยายที่เนื้อเรื่องเนี่ยน่ารักมากๆ อ่านได้ฟินๆ เนื้อหาไม่ได้หนักมากนัก อ่านแล้วก็ให้คนอ่านอย่างเราเนี่ยอารมณ์ดีๆ เพราะว่าพระเอกเรื่องนี้น่ารักเกิน บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยการัญญะโดนตกเพราะ character ของพระเอกนี่เอง ไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดยังไง แต่บอกเลยว่าพระเอกเรื่องนี้น่ารักจริงๆทุกคน การัญญาก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยโดนตกเหมือนการัญญาก็เลยจะชวนเข้ามาอ่านเรื่องนี้กันเยอะๆนะจ๊ะ รับรองเลยว่าอ่านนิยายเรื่องนี้แล้วจะได้ทั้งรอยยิ้มและก็ความสุขกลับไปเลยจ้า สุดท้ายนี้หากนักอ่านหรือนักเขียนท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์กดใจและกดติดตามการัญญะไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่กับรีวิวนิยาย by การัญญะเรื่องหน้าจ้า